โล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 อ่ะโอเคท่านผู้ชมมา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 สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองกับคลิปบ่ายวันนี้ Battleground Royale นะครับเป็นเกมที่ เอ่อขอกันเข้ามานะครับ ก็หยิบมาเล่นให้ได้รับชมกันและกันเนาะก็ทุนร้อยสามสิบนะครับ อันนี้เติมเดียวเติมเดียวของเกมนี้นะ แต่รอบบ่ายเติมไปเกมอื่นมาแล้วนะครับ แต่เกมนี้เพิ่งเข้ามาเติมแรกนะครับ ในเติมนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม ขอ bet สอง แล้วกันเนาะ bet สองแล้วกันมานะครับอ่ะใครก็มารับชมฝากกดไลค์นะท่านผู้ชมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณอุ้ยอุ้ยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับมาลุ้นกันจริงๆเกมนี้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะผู้ชมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ที่แบบว่าไม่ได้เล่นให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าก็อ่ะขอมาทั้งทีนะกระตุ้นต่อมความจำผมหน่อยนะเอออ่านนึกขึ้นได้แล้วว่าเออน่าจะเล่นน่าจะมาเล่นบ้างนะเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้ว ด้วยความที่ริวมันเป็นอย่างนี้ฟีเจอร์มันเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่เหมือนเกมอื่น เนี่ยฟีเจอร์มันเป็นอย่างเงี้ยเสกตัวนี้มาแล้วถ้ามีตัวเหมือนก็จะเป็น วาย อะเนาะไม่เหมือนเกมอื่นก็เลยแบบ บางคนก็แอบคิดว่ามันแตกยากเนาะเออ ก็ว่ากันไปตามนั้นท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เรา จะไปรอดไหมกับเกมนี้นะครับ ก็รอบบ่ายผมก็เติมย้ำหลายเกมมาแล้วนะครับ เกมที่ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านขอเข้ามานะครับ ก็ขอขอขอมาได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผม แต่ว่ามันคือต้องเข้าใจว่าเกม slots อ่ะ ขอมาได้นะครับผม แต่อาจจะยังไม่ได้ดู เพราะว่าผมต้องเล่นเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เออจนกว่ามันบางทีมัน อุ้ยสวย จนกว่ามันจะแตกนะครับ พูดง่ายๆหาหาคลิปที่มันสวยมาให้ดูกันนะบางทีผมเล่นไปแล้วมันไม่สวย ผมก็ไม่ได้เอามาลงให้ดูนะครับ เกมที่ท่านผู้ชมขอมาอย่างเงี้ยแต่ก็จะวนกลับมาเล่นเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้ คลิปที่โอเคแล้วกัน มาให้ดูกัน นะ เป็นไงบ้างรอบบ่าย ขอเกมแบบว่าเจ๋งๆหน่อยดิ เออเกมไหนเจ๋งวะท่านผู้ชม เออหรือไม่ก็ส่งเข้ามาทางไลน์ให้ผมหน่อย นี่ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมอุ้ยสวย นี่นะไลน์แอดนะ อุ้ยเข้าดี โอเคเข้าดีโอ้ กูดกูด so good มาก อืมนะ add ไลน์แอดมาแล้วก็ส่งมาได้นะครับ ใครเล่นเกมไหนแตกมาสวยๆนะ อืม จะเอาไปขึ้นตารางขิงไม่ใช่หรอก เออ ใครอยากขิงไหมไม่ใครอยากขิงคนอื่นไหม <laughs> ส่งมาส่งมาเดี๋ยวไปขิงซะหน่อยนะครับ เออช่วงนี้แต่จริงๆก็ส่งกันเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็เยอะไปหมดเลยแหละนะครับ แสดงว่าคนแตกกันเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้แต่ว่าผมจะหมดแล้ววะ จ้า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  อู้เหลือหกสิบ โอ้สวยไม่มีวายแต่ได้ไม่มีตัวเสกวายแต่ได้อุ้ยสวย นี่ อาเสกวายก็ไป อึ๊บ ไกลไปหน่อย ไหลดิ เอ๊ะ กล่องมาสวย กล่องพยาบาลกล่องพยาบาลสวย เออไอหนุ่มโล้นซ่าว่าไงอืม เฮ้ยเฮ้ย ไหลดีว่ะไปแล้วคูณเก้าอุ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ ถ้าไหลขนาดนี้นะอุ้ย โอ้โหท่านผู้ชม นี่ไหลนอกจบคูณสิบห้านะท่านผู้ชม โอ้ แต่ว่าอาจจะตัวเลขอาจจะไม่ได้เวอร์วังนะแต่ตัวแบบว่าคือมันไหลมันมากอะนะครับอาจจะโอ้โหยังไงมันก็ซูเปอร์ป่าวะเออ super mega ครับ เออตัวเลขสองร้อยอาจจะไม่ได้ดูแบบว้าวขนาดนั้นนะแต่ว่า ชมไหลคูณสิบห้าเข้าฟรียังไม่ถึงเลยครับ นอกเวอร์มากบ้ามากนะครับ สับเละเลยอะสุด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 ยอดสุดยอด เอาดีวะ เอานั่นไงเอานั่นไง เอานั่นไง โอ้ยเอาวะนานๆมาเล่นทีก็มันเหมือนกันนะครับอย่าเล่นบ่อยอย่าเล่นบ่อยนานๆมาเล่นทีพอ นั่นแหละ อืม ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน ไม่ดูไหลดีนะช่วงแรกหรือเปล่าวะช่วงแรกเฉยๆหรือเปล่า เออ นะครับ ช่วงแรกช่วงแรกมาดีช่วงหลังแบบว่ากินคืนอืม เอาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เออมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบ็ดกันดีกว่า ไปเออ เบ็ดสามแล้วกันนะเบ็ดสามแล้วกันมา อืม เดี๋ยววันนี้มีปั่นเออไม่ใช่ปั่นยูทคนดูศึกเกมชนเกมนะครับศึกเกมชนเกมยูทผมกับยูทคนดูด้วยนะครับ รอบเย็นเนาะเพราะวันนี้วันศุกร์ละนะครับก็รอติดตามรับชมนะครับจะเป็นยูทไหนแตกได้นะครับก็คอนเทนต์นี้น่าจะประมาณสามคลิปที่สามแล้วนะครับ ใช่วะใช่แหละ โอ้ดูดิดูมันเข้าดีดีจังดีจังดีจังดูดิ ไหลดีนะเนี่ย เออ คลิปที่สามในศึกเกมชนเกมที่เป็นยูทคนดูปะทะกับยูทผมเนาะก็ ยูทผมนี่ยังไม่แตกเลยนะครับมีแต่ยูทคนดูแตกทั้งสองคลิปเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันในรอบ รอบรอบดึกของวันนี้ว่ายูทผมจะแตกได้หรือยังหรือว่าจะเป็นยูทคนดูแตกยูทเดียวหรือจะไม่แตกกันทั้งคู่รอติดตามรับชมท่านผู้ชมศึกเกมชนเกมนะครับ อืมเฮ้ยผมดูมันไหลดีนะ ดูดิ ไหลดีนะ เออ ถ้าเนี่ย ถ้าแบบว่าความรู้สึกเนาะ เวลาเข้าเราเข้ามาเล่นเกมไหนสักเกมนะ แล้วมันรู้สึกไหลดีอย่างเงี้ย เออ มันน่าเล่น น่าไปต่อเรื่อยๆนะ เออ แต่ถ้าแบบว่าเข้ามาแล้วเจอแบบเกลือๆ หมุนไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวออกเลยท่านผู้ชม อย่าไปต่อนะครับ หนี หนีให้ไวนะครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวดูดิ เข้าดีปะ เข้าดี เข้าดี เข้าดีมากนะครับ แจ่มมากเลยอืม ป้าบ อืม โอเค สวย อืม โอเค เค เค อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน bet กันต่อดีกว่า ได้วะ bet สี่ได้อยู่นะ ผมว่า สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ เกือบสามร้อยอ่ะ free game ยังไม่มานะครับ free game ยังไม่มา เพราะงั้นผมว่ามีโอกาสใกล้ละ อาจจะมาใน bet สี่นี้ก็ได้นะ ไหนลองดู ปรับ bet ดักเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เล่นมา เจ็ด นาที กำลังจะ แปด นาที ฟรีแรกยังไม่โผล่มานะครับ อ่ะ เพราะงั้นก็พอ พอที่จะลุ้นได้อยู่ เอาเป็นว่าลองดูแล้วกันเดี๋ยวร้อยแปดสิบ ลองดูไหมล่ะ เฮ้ย เขาโครงที่มันเข้าดีๆไปไหนหมดอะโอ้โห นั่นแหละ ดีโอ้ เหลือร้อย เหลือร้อยเดียว ปรับเบ็ดดักไหมล่ะ ปรับเบ็ดดัก โอ้ ดักอะไรอะ ต้องดักอะไรอะ โอ้ เรียบร้อย โอ้ ว่าจะไม่ได้เติมแล้ว เฮียมันก็ไม่แตกอยู่ดีว่ะ เอา แต่ว่าเหมือนที่ผมพูดเลย แรกๆแม่งมาดี สุดท้ายแม่งเสียคืนนะครับ เอา free game ว่ะ free game ว่ะ เอา ส่ง comeback ไหมเนี่ย ทรงจะ comeback ไหมเนี่ยทรงนี้มาไงเนาะ ได้อยู่เออมีวายอยู่เว้ย โอกาส comeback เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์อืมมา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  คูณสี่แล้วครับไหนดูว่าเข้าฟรีตัวคูณจะโหดเท่าแตกนอก ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไหมคูณสิบห้าใช่ไหมแตกนอกไหนดูดิในฟรีเนี่ยได้เท่าไหม ข้างหลังมันจะเข้าอะไรหรอ อู้สวยวายสองตัวโอ้โหหมดแผง อืมบิ๊กวิน มาเมสซี่เอาเว้ย หมุนทิ้งอะมันเสียดายปะวะ มันเสียดายปะวะโอเคอันนี้ได้อืมอันนี้ก็ได้สวย อันนี้ก็ยังได้เออมาแล้วคูณสิบเอ็ด เอ๊ะเลขสองหมุน โอ้ซุปเปอร์เอ้ยรางวัลเมกะว่ะร้อยหกสิบเก้ามาละสามร้อยท่านผู้ชมถือว่า ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่ เอาเสียดายว่ะ เสียดายว่ะ ก็ได้อยู่นะโอเคอยู่แหละนะครับเออฟรีนี้จำ ฟรีนี้จำ ไว้ปั๊บอู้ อู้เรียงอย่างดี เฮ้ยไหลว่ะ เดี๋ยวมาก อุ้ยไหลดีแล้วไหลดีแล้วอืมดูมันไหลแต่ละทีถึงคูณหกเลยนะแต่ทำไมตัวเลขมันไม่ขึ้นเลยวะ <laughs> เออทำไมตัวเลขไม่ขยับเลยวะ เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ได้ทีละสามสิบ โอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย มันไหลแต่ละทีถึงคูณหกเลยนะผู้ชมมันหน้าเดิมไหมเนี่ย <laughs> มันไหลหน้าเดิมไหมเนี่ยทำไมมันถึงคูณหกตลอดเลยนะครับ เออ <laughs> เอออาจจะไม่ใช่หน้าเดิมนะแต่ว่าชอบไหลไปถึงคูณหกตลอดเลย อืม คูณหกเหรอ งั้นก็ bet หกสิ รออะไร จัดไปท่านผู้ชม เออหกนำโชคเราอะใช้ซะ นี่ไง เปิดมาหมุนแรกก็โชว์เลย นั่นแหละ เออ สวยจัด ดีมากครับ นั่นไง โชว์ไปคูณหก ไม่ถึงว่ะ เฮ้ย มาเว้ย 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 อุ้ย หมดแผง ตัวคูณเบิ่มเบิ่ม ไหลไปตัวคูณ โอ้โห ปืน เสียดายปืนครับ ขาดอยู่ช่องเดียวเลย อืม อุ้ย ดูดิ ดูมันไหลดิท่านผู้ชม แจ่มปะ ผมว่ามันได้อยู่นะเว้ย มันไหลเรื่อยๆ มีจังหวะให้เห็นนะ อย่างนี้ถือว่าเป็น เป็นเกมที่ มีรายจ่ายที่ออกมาดีใน ในวันนี้นะ ไม่ได้ตลอดไปหรอก อืม ในเติมนี้แล้วกัน เติมนี้โอเคอยู่ เนี่ย มันรายจ่ายมันออกมาให้เห็นหลายต่อหลายรายเลยนะครับ โผล่ออกมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผมเล่นมา สิบสาม นาทีเนี่ย ผมก็ยังมีเค้าโครงที่จะได้ลุ้นอยู่นะครับ สำหรับ สำหรับสัก หนึ่งพัน ไหม หนึ่งพัน นะครับ มีโครงที่จะได้อยู่เหมือนกัน นะ แต่ก็ไม่แน่นะ ถือว่าเป็นเติมเดียวกับเกมนี้ เฉพาะเกมนี้นะ แต่ แต่ต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะเล่นเกมนี้ผมเล่นมา หลายเกมแล้วเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะวนโคจรมาถึงเกมนี้นะ ณ ตอนนี้เกมนี้ดันขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ขึ้นมาถึง สี่ร้อย ถือว่าได้อยู่ ไม่แย่ โอ้ ลงมา สามร้อยละ เอาดีๆ ใจเย็นๆเลย โอ้ ไป เออ แต่ว่าบท บท บทจะเงียบมันก็เงียบเหมือนกันนะ ดูดิ เอามาไหมนี่ มาไหมนี่ นี่ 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 นี่ไง นี่ไง มา เออ เนี่ย คูณหก คูณหกแล้วจบ กูว่าแล้ว <laughs> เออ อะไรของมันวะ ทรงแบบว่าหมุนไปสักพักจบ อืม โว้ เยอะเหมือนกันนะน่ะ อืม โอ้ย scatter ลงว่ะ free game เข้า bet หก free game เข้าท่านผู้ชม เอาล่ะ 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 เราเล่นในกี่ที สิบสี่ นาทีประมาณนี้นะครับ ปีนี้ถ้ามานี่บึ้มบั้มแน่ bet หกเราหรือเปล่า โอ้ ได้อยู่ ไหนต้องดูว่า ตัวคูณไปก่อนนะครับ เก็บตัวคูณไปก่อน อุ้ย สวย สวย เอาแล้ว คูณ คูณแปด คูณเก้าไปแล้ว โอ้ ตัวคูณเริ่มทะลุประหลอด ต้องบอกว่าตัวคูณทะลุประหลอดนะครับ เอาแล้วดิ คูณเก้าอย่างนี้ ได้อยู่ ขอสัก โอ้เบ็ดได้มาสองร้อยแล้ว อุ้ยแต่คูณเยอะนะน่ะ ท่านผู้ชม อุ้ยเข้าที่เดิมเลย อุ้ยเข้าที่เดิมเลยย้ำลงไป เออ ย้ำลงไป อืม เอาว่ะคูณสิบสี่ว่ะได้อีกสี่หมุน เฮ้ยผมว่ามีโอกาสนะ ถ้ามันลงแพงๆได้จริงๆอ่ะ นี่ไง โคตรสวย เออ เอาอีกดิ อืม ว่าแล้วเชียร์นี่ไง ว่าแล้วเชียร์ตัวคูณมันมีไง เอาว่ะ เติมเดียวเกมนี้ไปเลย โอ้โห ไม่ได้ ได้ได้อยู่ ได้อีกเจ ได้คิว เออ แผงเดิมนั่นแหละ รัวๆ <laughs> เฮ้ยพันสี่เลยว่ะ สวยมาก โอ้โห ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะ สุดท้ายครับ โอ้ แถมไปเลยสิครับพันเก้าได้อีกครับ ไปอีกเลยครับ สองพัน คุ้มอยู่นะ ผมว่าคุ้มปะวะ เอาเฉพาะเติมเนี้ยมันยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปและท้ายคลิปจริงๆแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับเติมทั้งหมดในรอบบ่ายนี้ที่ผมเติมมานะครับ แต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมกอบกู้เลยแหละ สวยมากท่านผู้ชมปรบมือสิครับ รออะไร <laughs>
Okay. Yeah.
โอเคนะครับ เดี๋ยวหยุดเลยแล้วกัน โอเค bet หกโอ้โห ได้มา สองพัน นะ เรามาแค่หนึ่งร้อยสามสิบนะ เพราะงั้นเราบวกในเพราะในเติมนี้ผมตีเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกัน กลมๆ นะครับ สวยมาก แต่ว่าผมเติมทั้งหมดนี้ประมาณรอบบ่ายนี้ผมซัด ผมกลับมาจากธุระวันนี้ผมซัดไปประมาณ สิบแปด เติมเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เติมละร้อยทั้งหมดด้วยนะ มีเศษด้วยนะครับ มีบางเติมนี่สองร้อยด้วย เพราะงั้น ผมมองว่ารอบบ่ายผมน่าจะลบไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่ลงไปนะ ก็เล่นมาทั้งหมด สิบแปด เติมนี้มาแตกเติมนี้เติมเดียวนะครับ แต่แตกเยอะอยู่ แต่ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวลองคำนวณกันเล่นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปคำนวณจริงๆอีกทีนึง แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะว่ายอดทั้งเดือนของเดือนนี้นะครับผมสำหรับกลางเดือนเนี่ย ผมบวกเท่าไหร่นะครับ หรือผมลบเท่าไหร่นะ ก็จะได้ได้ดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้ เดี๋ยวเจอกันในสาวถ้ำยามเย็นนะครับ แล้วอีกเกมหนึ่งก็เป็นศึกเกมชนเกมนะ ผมยุทธผมกับยุทธคนดูนะครับ ก็รอติดตามรับชมแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวยงามมาก บ๊ายบายครับ เจอกันครับ